สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็เย็นๆ นะครับเนาะ เย็นวันหวยออก ใครถูกหวยรวยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยประกาศผลมานะครับเนาะ น่าผิดหวังมากเลยบ่าวสารคาม บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก แนวทาง <coughs> รัฐบาลไทย สองตัวล่าง 21 นะครับ สามตัวบน 336 นะครับ 21 กับ 336 ของเราไม่มีนะครับ ของเรามีให้ 71 72 73 นะครับ เขาออก 3663 นะครับเนาะ บ่าวสารคามเน้นไปที่ 71 72 82 เลยนะครับ เสียดายมากครับเนาะ หลัก 8 ก็ 81 82 83 6 มานะครับ 63 แทน สุดยอดมากครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูก ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก เลขฝันก็ไม่เข้านะครับเนาะ เลขฝัน 157 75 อุตส่าห์ลุ้นนะครับเนาะ สองตัวล่าง 21 คิดว่าบนต้องมา 1 กับ 2 ตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอน ถ้ามา 1 มาชน 17 18 แล้วแน่นอน ถ้า 2 ก็ชน 72 82 แล้วแน่นอน ก็ไม่ใช่นะครับเนาะ พี่เขาเป็น 3 แทนนะครับ 36 แทน ก็แทนที่จะเป็น 37 ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ น่าจะ 37 ให้ซะหน่อย ไม่เป็นไรครับ ไม่มีโชค งวดหน้าว่ากันไปนะครับเนาะ สำหรับคนไม่ถูกหวยนะครับเนาะ คนถูกดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยสำหรับคนที่ถูก ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูว่ามีใครถูกบ้างนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ถูก ดูพี่ชายใจดีนะครับ แม่นมากๆ นะครับ พี่ชายใจดีให้บนล่างวิ่ง 3 รอง 7 เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะ วิ่ง 3 รอง 7 จับคู่ให้นะครับ ห้าคู่ 73 63 93 นะครับ เน้นที่ 63 36 เลยนะครับเนาะ เต็มๆ นะครับเนาะ พี่ชายใจดีงวดนี้รวยอื้อนะงวดนี้ เข้าทั้งเลขวิ่ง ทั้งเลขจับคู่ตัวเน้นเลยนะครับ สุดยอดมาก เสี่ยใจดีรวยแน่งวดนี้รวยเละ แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือเลขไม่น่าลงทุนนะครับ เสี่ยใจดีบอกไว้ว่าเดินดีมากนะครับ ผิดน้อย ใครมีดีๆ เด็ดๆ ตั้งใจจะทุ่มก็ให้เบาๆ นะครับ เสี่ยใจดีกระซิบบอกประจำ เดินดีเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนมากเลย สองตัวล่างให้แนวทางออก 21 นะครับเนาะ 8 คู่ไม่มี 21 สักคู่เลยนะครับ ตั้ง 8 คู่ไปกลับก็ 16 นะครับ ส่วนชุดบน 15 คู่ไปกลับก็ 30 30 ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับเนาะ 15 ไปกลับ 30 แนวทางเข้าออก 336 นะครับ ไม่มี 36 สักคู่เลยนะครับเนาะ มีแต่ 32 30 ไปโน่นนะครับเนาะ 34 แน่นอนมากครับเนาะ สุดยอดมาก ตามให้ FC เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับเลขไม่น่าลงทุน พี่ชายใจดี แม่นทั้งเลขเกิดและเลขดับนะครับเนาะ พี่ชายใจดีแม่นมากๆ สุดยอดมากนะครับเนาะ แล้วก็มาที่เซียนทวีนะครับ เซียนทวี เซียนทวีเลขตารางแม่นจริงๆ ครับเนาะ เลขตาราง 678 123 นะครับ เลขตารางเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ 21 มาที่ล่าง 36 เข้าที่บนนะครับ แต่เสียดายนะครับเนาะ เซียนทวี จับคู่ให้แล้วยกมาให้ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่ถูก คัดมาไม่ถูก แกให้เด่น 7 เด่น 8 นะครับ แต่ชุดเต็มไม่รอดนะครับ ไม่เหลือ เข้าแน่นอนครับเนาะ เผื่อได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ เซียนทวี แกเด่น 7 เด่น 8 ถ้าแกเด่น 2 เด่น 6 เต็มเต็มครับ ไม่เหลือ ก็น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เผื่อได้ทั้งบนทั้งล่างน่าจะได้เยอะงวดนี้ คาดว่านะครับเนาะ เดี๋ยวว่างๆ ไลน์ไปทัก ไลน์ไปคุยกับแกนะครับเนาะ ก็มาที่เซียน FCJD นะครับเนาะ พูดผิด เซียน FCJD ไม่ใช่เซียนนะครับเนาะ FCJD บนล่างวิ่ง 2 ตัวเดียว แม่นมากๆ ครับเนาะ แม่นเหมือนจับวางเลย FCJD บนล่างตัวเดียว งวดที่แล้วก็บนล่างวิ่ง 3 ตัวเดียวก็เต็มๆ นะครับเนาะ งวดนี้ก็ 2 เต็มๆ เลย แต่เสียดายนะครับ จับคู่ให้ไม่มี 21 นะครับ เสียดายมาก แกจับคู่ให้ 22 นะครับ ถ้า 21 นะเต็มๆ เลย แกจับคู่ 22 22 32 นะครับเนาะ เน้น 42 72 แต่เลขวิ่งแน่นอนมากครับเนาะ อยากให้จับตาที่เลขวิ่งนะครับ FCJD อยากให้จับตามาก งวดที่แล้วเข้า 03 เต็มๆ ตัวเน้นเลยนะครับ วันนี้ตัววิ่งก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนมาก FC ใจดีนะครับเนาะ งวดหน้าตามให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดี บนล่างวิ่ง 0 รอง 1 วิ่ง 0 รอง 1 นะครับ ก็เข้าตัวรองนะครับ เข้า 1 แต่เสียดายนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ 1 จับคู่ให้ 14 15 16 17 นะครับ เน้นที่ 16 17 เลย ไม่มี 12 นะครับ เสียดายแทนนะครับเนาะ แต่เลขวิ่งเดินดีนะครับ เซียนใจดีถึงจับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับ เลขวิ่งก็ยังเดินดี ให้จับตาที่เลขวิ่งเซียนใจดี คล้ายๆกับ FC ใจดีนะครับ ถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังเดินดีนะครับ ผิดน้อยนะครับเนาะ ผิดน้อย อยากให้จับตาที่เลขวิ่งนะครับ สองเซียนนี้สุดยอดมาก แล้วก็มาที่เซียนเลขบนนะครับ เซียนเลขบนเสียดายมากนะครับเนาะ เสียดายมาก แกให้วิ่ง 1 วิ่ง 2 นะครับเนาะ เด่น 1 รอง 2 1 กับ 2 กอดคอกันมาล่างนะครับเนาะ ล่าง 21 เต็มๆ เลย ไม่ยอมอยู่บนนะครับเนาะ ดื้อนะครับเนาะ ดื้อ 1 กับ 2 กอดคอกันลงล่างเฉยเลย แกจับคู่ให้ถ้า 1 มาก็ 15 16 17 18 นะครับ ถ้า 2 มาก็ 25 26 27 28 เลขวิ่งของแกกอดคอกันลงล่างครับเนาะ เสียดายแทนแกเหมือนกันครับเนาะ เสียดายมาก ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ให้เป็นทางเลือกครับเนาะ แกก็ย้ำให้เป็นแนวทาง ถ้าชอบค่อยจัดนะครับเนาะ แกก็ย้ำประจำ ก็เดี๋ยววันหน้าตามให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องนี่เล็งไปที่เลขไม่น่าลงทุนพี่ชายใจดีครับทีนี้ ต้องเล็งไปแล้ว 71 ผมจัดหนักมากนะครับ 71 เพราะว่าเลขผมเจอเลขไม่น่าลงทุนพี่ชายใจดีหลายคู่นะครับเนาะ หลายคู่ จะ 71 72 ไม่มีนะครับเนาะ ผมจัดหนักเลย ผมจึงเสียดายครับเนาะ ไม่มา พี่เขาไป 36 แทน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร งวดหน้าว่ากันใหม่ครับเนาะ สำหรับนักลงทุน งวดหน้าว่ากันใหม่ ก็สำหรับใครถูกหวยรวยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ลุ้นฮานอยกันต่อ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ คนรวยคนถูกหวยก็ดีใจด้วยครับเนาะ ถูกสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ ดีใจด้วยทั้งนั้น ขอให้ถูกเป็นพอนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ